สวัสดีครับ คลิปนี้เพื่อนๆดูที่ผมชี้ลูกศรไว้นะ ก่อนที่จะล้างและหลังล้างมันแตกต่างกัน ซ้ายมือคือก่อนล้างครับ มันจะขุ่นๆเหมือนมีคราบน้ำมัน ออกมาจากฝาครอบวาล์วเป็นไอน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันดูว่ามันจะสกปรกมากแค่ไหน ก่อนอื่นก็ถอดปลั๊กแอร์โฟร์ก่อนเลยครับ เครื่องมือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สกรูไลแบน แล้วก็สกรูไลแฉก ตัวทีเบอร์10ไม่มีก็ได้ครับ แต่ถ้ามีก็จะสะดวกหน่อย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทำได้ ทำเองได้เลยละ แล้วก็สำคัญที่ความสะอาดอย่างเดียว ความสะอาด 100% นะครับ ต้อง 100% เพราะเป็นท่อ ID ที่มาจากกรองอากาศ ผ่านเทอร์โบ เพราะฉะนั้นจะมีเศษใบไม้เศษฝุ่นเศษละอองมากไม่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็ใช้ไขควงงัดนิดนึง งัดปากข้างในนิดเดียวครับ ก็ขยับก็ออกแล้ว ไม่มีอะไร แน่นมาก ถอดแบบไหนก็ได้นะครับ ผมถอดยกพวงเลย หรือว่าจะถอดแบบชิ้นก็ได้นะครับ ก็ย้ำเรื่องแสงสว่างนะครับ แล้วก็ความสะอาด ถ้ารื้อออกมาดูจากท่อยางแล้วก็มีคราบน้ำมันนะครับ คราบดำเลยครับ เป็นคราบน้ำมันที่สะสมจากไอน้ำมันนะครับ ออกมาจากฝาครอบวาล์ว ส่วนที่แหย่เข้าไปนี่ก็ดูใบพัดครับ แล้วก็จะทำความสะอาดด้วย เดี๋ยวเราจะต้องหาไม้ มาคอยหมุนตะเกียบก็ได้ครับ เดี๋ยวจะผมหาตะเกียบมาให้ ดูว่า หมุน ใบพัดเทอร์โบหมุนคล่องไหมครับ ทำความสะอาดก่อน ก็ใช้ผ้าที่มันไม่ใช่ผ้าเป็นขนนะครับ เสื้อยืดอะไรก็ได้ นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ตะเกียบหมุนเหมือนหมุนใบพัดลมนะครับ หมุนเบาๆ ว่าคล่องตัวไหม เฝือไหม อันนี้แน่นครับ แล้วก็ขยับที่น็อตตรงกลางครับ โยกไปโยกมานิดหน่อยว่าแน่นไหม อันนี้แน่นครับ ถือว่าใช้งานได้อีกยาวนาน เน้นนะครับเรื่องความสะอาด อย่าให้มีคราบหรือว่าเศษผ้าที่ใช้ตกค้างอยู่เลยนะครับ แล้วเวลาทำถ้ามีลมพัดแรงมากก็หาอะไรมาคุมไว้นะครับถุงพลาสติก แล้วก็สำคัญเลยแสงสว่างต้องเพียงพอนะครับ ไว้ส่องไว้ดู จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเวลาเราประกอบ หรือว่ามีอะไรตกค้างอยู่ข้างใน นี่ครับท่อยาง ที่มาจากกรองอากาศ สู่เทอร์โบ เส้นใหญ่นะครับ หนาตึบครับคราบน้ำมันสะสมไว้ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆ ก็จะหลุดเข้าไปในเทอร์โบได้ ในความคิดของผมนะครับ ความคิดส่วนตัวเลย ถ้าทิ้งไว้นานๆหนาๆมากเข้า คราบน้ำมันก็จะ หลุดล่อน เข้าไปในเทอร์โบก็จะทำให้เทอร์โบเราเสียง่าย เสียไวขึ้น ก็ถือโอกาสมาทำความสะอาดเลย ผ้าก็เป็นผ้าสีขาว แล้วก็ เน้นนะครับว่าต้องเป็นผ้าที่ไม่มีขน แล้วก็ ซับน้ำมันได้ดี ก็เดี๋ยวคงต้องถอดแยกชิ้น เช็ดให้มันเรียบร้อยหน่อยครับ เนี่ยครับ อันนี้ ที่อยู่ตรงข้อต่อจะมีคราบน้ำมันเยอะ เหมือนสะสมเอาไว้นะครับ ถ้าผมคิดไม่ผิด ข้อต่อใสเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะเหมือนการเตือนว่า เริ่มมีคราบน้ำมันมาเกาะแล้ว ควรล้างทำความสะอาดได้บ้าง อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวอีกนะครับ มามองแล้วมันเป็นคราบจริงๆ ก็ยังไม่ถึงขนาดต้องเปลี่ยนนะครับ ทำความสะอาดได้ นี่ครับข้อต่อที่ผมพูด ก็ผ้า เดี๋ยวผมใช้ผ้าแบบนี้ดีกว่า มันเป็นกระดาษทิชชู่เปียก เนื้อแน่น แล้วก็มีน้ำนิดหน่อย ช่วยเช็ดซับน้ำมันได้ดี กระดาษทิชชู่เปียกอะครับ เนี่ยครับ ลูกศรที่ผมชี้ให้ดูตอนแรก คราบน้ำมันเต็มเลยครับ การล้างนี่ก็ ถ้าจะใช้น้ำมันก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ล้างแล้วก็ต้องมีคราบมีอะไร ต้องไปเป่าอะไรอีก บางคนก็จะไม่สะดวก ถ้าถามว่าช่างล้างได้ไหม ผมดูตามอู่รถยนต์น่ะ ตอนนี้อู่รถยนต์น่ะ รถเยอะ งานเล็กๆน้อยๆแบบนี้น่าจะ ไม่ทำให้นะครับ แต่ถ้าอู่สนิทกันพวกกันอย่างนี้เขาก็น่าจะล้างให้ แล้วก็ สำคัญเลย มันก็ล้างก็ได้ครับ ไม่ล้างก็ได้ วันนี้เครื่องยนต์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เพียงแค่ว่าผมอยากก็ สงสัยว่ามันมีคราบอะไรน้ำมันไหม ถึงเวลาต้องใส่กรองดักน้ำมันเครื่องไหม ก็จะประเมินด้วยสายตาของผมแล้วก็ ยังพอใช้ได้อยู่ครับ แต่ถ้าดักกรองดักน้ำมันเครื่อง ที่เขามีขายทั่วไปนี่ก็ ดีมาก ถ้าใส่ได้ก็จะดีมาก เพราะว่ารถเราเริ่มเก่าแล้วครับ บางทีน้ำมันเครื่องก็ไม่ได้ถ่ายตรงตามระยะเวลากำหนด เครื่องเริ่มหลวมนะครับ น้ำมันก็จะออกมาเยอะ ออกมาก็ไอ อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะครับ ยังไม่เจาะลึก รายละเอียด เพราะว่าผมก็ไม่ใช่วิศวกรอะไร ก็คนใช้รถแล้วก็ดูแลไปครับ มีความรู้พื้นฐานนิดหน่อย เนี่ยครับทิชชู่เปียก ลักษณะเป็นแบบนี้หลายคนคงเคยเห็น ยี่ห้อนี้หอมดีครับ ซับน้ำดีแล้วก็ มันจะได้ไม่มีคราบตกค้างอยู่ในท่อ ก็ล้างอย่างนี้แล้วก็ทิ้งไว้ ตากแดดนะครับ อันนี้ทำกลางแดดเลยจะได้ถ่ายให้เห็นชัดๆ ก็ ประกอบ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ค่อยๆประกอบไป ก็พิถีพิถัน ลวดลายเยอะหน่อยครับ เช็ดนู่นเช็ดนี่อยู่นี่ เช็ดจนลูกสาวรำคาญแล้วครับ จะเช็ดอะไรนักหนา คนมันชอบอะครับ รถเราเราก็รัก ดูแลไป วีโก้นี่ก็ได้เปรียบนิดนึงคือ น้ำมันเครื่องไม่ค่อยแห้ง ก็แสดงว่า เครื่องรวมยาก น้ำมันเครื่องก็จะไม่ค่อยกระเด็นขึ้นมา บนฝาครอบวาล์วผ่านท่อยาง ก็ตรงจุดนี้นะครับ ที่ ทำให้เกิด คราบน้ำมันที่กองแวบ กองสุญญากาศนะครับ เพราะว่าไอน้ำมัน จากเครื่องจะผ่านขึ้นมายัง ฝาครอบวาล์วผ่านมายังท่อยางท่อเล็กๆครับ แล้วก็ จะวิ่งเข้าสู่เทอร์โบ พอใช้นานๆเข้าไอที่ไปกับอากาศผ่านเทอร์โบอ่ะมันก็จะไปดัก ตกค้างอยู่ที่กองแว็ก กองอากาศกองสุญญากาศนะครับ ทำให้กองสุญญากาศเราอะตัน หรือ ใช้แบบไม่เปลี่ยนเลยจากน้ำมันที่สะสมมันก็จะเป็นหยดหยดลงมาได้เป็นน้ำมันเลยครับ ก็ถึงต้องเปลี่ยนกองแมป ตามกำหนดที่เขาให้เปลี่ยน ก็จากเพื่อนๆที่เห็นคอมเมนต์มาก็ 150,000 นะครับวีโก้แชมป์ คืนนี้เครื่องยนต์ 2KD ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เดี๋ยวประกอบแล้วก็ลองติดเครื่องดูครับ ขั้นตอนประกอบก็ไม่ยากไม่ยุ่งยาก ค่อยๆทำไปนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อย จากคลิปที่แล้วล้างวาล์ว SCV ไปก็ตอนนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ มันก็มีข้อเสียนิดนึงคือเกียร์หนึ่งเวลาเราคานวิ่งช้าๆในเมืองอ่ะก็จะมีสะอึกบ้าง มันก็จะไม่เหมือนลักษณะกับใช้ของใหม่ ก็ มาบอกกล่าวต่อกันเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับวาล์ว SCV ก็ยังใช้อยู่ ก็ถ้าดับแล้วนะครับสำหรับผม ค่อยเปลี่ยน ก็ใส่เสร็จเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เวลาไขเข้า เก็บงานอยากให้ใช้สกรูไลนะครับ เนี่ยครับใช้สกรูไลไขแล้วก็ จับเข็มขัดให้ตรงร่องเดิม ให้รอยเดิมนะครับ เพื่อความแน่น ลักษณะเกลียวก็ ไขออกตรงไหนก็ไขเข้าอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือว่าอัดเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงพอแล้ว เดี๋ยวท่อยางจะขาดซะ แต่ก็ขาดยากครับไม่ต้องไปซีเรียส ก็เดี๋ยวคลิปนี้ติดเครื่องก็ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ